สวัสดีค่ะ ก็บ่มีหยังหลายนะคะ โต๊ะมาดามนะคะ โต๊ะมาดามมันต้องเลิศมันต้องหรูนะคะ โต๊ะนั่งแล้วก็ต้องอิดแอดอิดแอด เครื่องดื่มก็มี สีเล็บก็เฮ็ดนะคะ อันนี้ก็อัน เล็บครบ <laughs> นิ้วเดียว <laughs> อีกนิ้วนึงก็เล็บครบขังละนิ้วนะคะเนาะแล้วก็พวกอาหารการกินกะนะคะต้องเลิศต้องหรูนะคะตำถั่วนะคะ แล้วก็ลวกเส้นหมี่นะคะเหตุการณ์เฮ็ดเวียกเหตุการณ์เฮ็ดงานแล้วนะคะตัดหญ้าตัดยูแล้วนะคะ มาดามก็มานั่งประจำตำแหน่ง เราก็สิมาอัดคลิปสดๆไลฟ์สดนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้ก็เป็น สำหรับแบบคุยกับท่านลูกค้า นะคะฮ้องเพลงมื้อนี้มาดามอาบน้ำได้ฤกษ์ได้ยามนะคะโทตันนะคะ <laughs> บ่ได้อาบมาโดน <laughs> เป็นยังคือขี้คร้านอาบน้ำบ่แม่นคร้านหรอกค่ะสันดาน <laughs> ติดนิสัยนะคะ มันบ่ฮ้อนมันบ่เอายังสิอาบเป็นหยังเขาเอิ้นว่าดีนะคะเขาเอิ้นว่าดีอย่างก็คือช่วยชาติประหยัดน้ำช่วยชาติประหยัดพลังงานแล้วก็บ่เฮ็ดให้ผิวเฮาแห้ง อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อโอเคนะคะอาบน้ำ แต่ว่ามาดามต้องจุดธูป <laughs> อ่ะแล้วก็มีโต๊ะนี่โต๊ะนี่อันนี้เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ทำโกเต๊กเต๊กเต๊กทำทาโกไปเสร็จละค่ะเนาะก็มีต้นหอมนะคะอยู่ไสก็ต้องมีต้นหอมต้นหอมนะคะ เนาะก็คือว่าบ่ว่าสิเฮ็ดงานอยู่ไสบ่ว่าสิอยู่ไสอยู่หม่องใดนะพี่น้องคือนางอยากบอกว่า เฮาสามารถตั้งตำแหน่งให้เจ้าของได้นะคะเฮาสามารถตั้งตำแหน่งให้เจ้าของได้ก็ถอดแว่นตาแป๊บนึง ความสวยความเลิศความหรูความชอบเราแต่งของเราเองนะคะ ถามว่าแต่งให้มันตลกบ่นะคะนั่นเธอก็มักแบบนี้ตาหวานนะคะแต่งแบบนี้แล้วตาหวานนะคะคือแบบเฮามักไผมักมันนะพี่น้อง มาเว้าเรื่องตำแหน่งเนาะมาเว้าเรื่องตำแหน่ง ตะกี้นะคะนางก็เว้าถึงเนาะตะกี้นางก็ คิดว่าตำแหน่งแล้วก็ยศศักดิ์เนี่ยคือเฮาว่าตำรวจเฮาก็พ่อเว้าขึ้นคำว่าตำรวจเฮาก็ย้านเพราะคำว่าตำรวจเขาใส่เครื่องแบบเขาเป็นตาย้านนายอำเภอก็เป็นตาย้านผู้ใดเฮ็ดงานในราชการเป็นตาย้านเป็นครูขั้นนี่เป็นตาย้านเบิดนะคะ ยังคือว่า เอื้อมยังคือว่าเป็นตาย้านบ่แม่นเป็นตาย้านพี่น้องคือ น่าเกรงขามน่าเกรงขามนะคะมันก็แม่นความเพิ่นหั่นล่ะค่ะเนาะน่าเกรงขามนะคะ บัดนี้สำหรับตัวนางเองคุมื้อนี้แล้วก็ปัจจุบันนี้ มาฮอดจุดนี้เอาประสบการณ์เจ้าของ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะคะมาประยุกต์มาประดิษฐ์ประดอยก็เลยถามว่า เอ๊ะ ถามเนี่ยเฮาอยากได้ตำแหน่งอีหยังนะคะแม่บ้านอย่างเราเนี่ยต้องเหมาะสมกับตำแหน่งอะไรนะคะแม่บ้านอย่างเฮาเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งที่เฮาตั้งขึ้นมาเองนะคะ บ่ว่าตำแหน่งใดก็ตามแต่ตำแหน่งบ่ได้ซอยให้เจ้า บ่ได้ซอยให้ชีวิตเจ้ายิ่งใหญ่ขึ้นตำแหน่งบ่ได้ซอยให้ การใช้ชีวิตของเจ้ามีความสุข ตำแหน่งมันคือยศตำแหน่งมันคือนามที่เขาตั้งให้ แต่เราต้องรู้ว่าเรา ต้องมีตำแหน่งเป็นของตัวเองตำแหน่งเฮาคืออีหยัง เฮามีความสุขในตัวของเฮาเอง เฮามีความสุขกับสิ่งที่เฮาทำตำแหน่งของเฮาเฮาเลือกเองได้พี่น้องเราเลือกตำแหน่งของเราได้แล้วเฮาก็จงมีความรู้สึกจริงกับตำแหน่งนั้น นะคะนางมีตำแหน่งของนางอยู่ในใจของนางอยู่แล้วนางบ่ต้องมาป่าวประกาศดอกนางฮู้ว่านางมีความสุขหลายนะคะกับชีวิตที่นางเป็นอยู่คุมื้อนี้ ก็เมื่อวานนี้ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะก็คือว่าคอมเมนต์เนาะใน YouTube ก็คือว่าเพิ่นว่า ชีวิตเพิ่นนี่ไร้ค่าเหลือเกินนะคะชีวิตเพิ่นนี่ไร้ค่าเหลือเกินแบบบ่ฮู้จักสิเฮ็ดอีหยังบ่ฮู้สิคิดอีหยังบ่ฮู้สิไปทางใดมาทางใดไร้ค่านางบอกว่าพี่บ่ได้ไร้ค่าดอกค่ะแต่ว่าพี่บ่ทันได้ฮู้ว่าจุดสำคัญความต้องการของพี่มันอยู่หม้องใดนะคะ ถ้าทุกคนฮู้จุดยืนเจ้าของจุดที่เจ้าของต้องการ ทุกคนสิบ่ว่าเจ้าของไร้ค่าเด็ดขาด ที่เกิดมาบนโลกเนี่ย นะเจ้าอายุมาปูนนี่แล้วเจ้าเฮ็ดโตแบบใดเจ้ามาจังใดไปจังใดมาจังใดคือได้มาอยู่มื้อนี้ฮอดมื้อนี้ นะคะนี่คือคำถามต้องถามเจ้าของเนาะแล้วมื้อสุดท้ายคืออีหยังมื้อสุดท้ายคือกองฟอนหรือไม่ก็เมรุนะคะที่เขาเอาไปเผานะคะนั่นคือวันสุดท้ายนะคะเราจงมีความสุขกับตำแหน่งของเราณปัจจุบันจงมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่บ่แม่นชีวิตที่ใช้ไปแล้วนะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่เราจงมีความสุขกับวันนี้ให้มากที่สุด นะคะ แบ่งปันให้มากที่สุดบ่ว่าสิแบ่งปันอีหยังกะสร้างสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะบ่ว่าสิแบ่งปันหยังกะสร้างมันก็ถือคำว่าแบ่งปันมันก็ดีเบิดคำว่าให้มันดีเบิดนะคะแต่อย่าให้สิ่งบ่ดีเข้าไป เฮาให้ขี้เฮาก็ได้ขี้กลับมาเฮาได้บ่ดีเฮาก็ได้สิ่งที่บ่ดีกลับมาเฮาให้อีหยังเฮาก็ได้อันนั้น นะพี่น้องคล้ายๆกับปล่อยดอกให้เงินเฮาก็ได้เงินกลับมาพร้อมดอกเป็นเงินแม่นบ่เฮาถึงบอกว่าให้เราเป็นกระจกนะคะเฮาเป็นกระจกเฮาส่องกระจกถ้าเฮาถามกระจกมึงงามบ่ก็สร้างมาเจ้าถามเจ้าของเจ้าก็ตอบงามมันก็สิตอบเจ้าว่างามเป็นกระจกเป็นกระจกนะคะคือคนทุกคนเนี่ยที่เกิดมาบนโลกนี้มีค่าทั้งนั้น เจ้ามีค่าเจ้ามาให้ประสบการณ์ข่อยข่อยมีค่าข่อยไปให้ประสบการณ์เจ้านะคะคือทุกคนมีค่าอย่าไปว่าเจ้าของเด็ดขาดคนอื่นสิว่าอีนี่มันไร้ค่าก็ยังบ่สู้เจ้าว่าให้เจ้าของนะพี่น้องบ่ดีไม่ดีนะคะ เจ้าจงถามเจ้าของตำแหน่งที่เจ้าต้องการคืออีหยังนะคะแล้วก็บ่ต้องป่าวประกาศออกไปแต่ว่าให้เจ้า ถ้านั่ง ถ้าเฮ็ด ถ้ายืน ถ้าทำ เจ้า ต้องมั่นใจในตำแหน่งของเจ้าที่เจ้าตั้งขึ้นมา คุมื้อเนี่ยนางอยากถามนะคะ ว่าคนที่มี ตำแหน่งสูงๆ ศักดิ์สูงๆใหญ่ๆเนี่ยเขามีความสุขบ่ นางบ่ฮู้นะคะ นางบ่ฮู้ว่าตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ ตำแหน่งเลขา ตำแหน่งผู้จัดการ ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ เขามีความสุขบ่ นางบ่ฮู้ แต่ว่านางฮู้แต่ว่าตำแหน่งของนางมีความสุข นางมีความสุข นางมีความพอใจ นางยินดีกับสิ่งที่นางมี นางขอบคุณสิ่งที่นางมี นางพอใจกับสิ่งที่นางมี พอใจกับสังขารและร่างกายและปัจจุบันของนางนะคะ เนาะ นี่คือสิ่งที่หลายต่อหลายคนมองข้าม นะ หลายต่อหลายคนมองข้ามก็คือ แนมบ่เห็นค่าเจ้าของ ไปเห็นค่าคนอื่น ไปเห็นค่าของเงิน ไปเห็นค่าวัตถุ ไปเห็นค่านั่นค่านี่ สรุปก็คือ ไม่เห็นค่าอะไรในตัวเองเลย ผัดว่านะคะ ก็นางก็เลยบอกเพิ่นไปว่าพี่มีค่า แต่ว่าพี่นั้นแนมบ่เห็นเอง พี่มัวแต่ไปแนมทางนอก ไปมองแต่สิ่งแวดล้อมรอบข้าง ไปมัวแต่จ้องคนอื่น ก็เลยบ่เห็นค่าเจ้าของนะคะ นางมักคำคอมเมนต์ที่คิดต่าง นางมักคำคนที่มักถาม นางก็เว้าในแง่ของนาง ถึงบอกว่าทำไมคนถึงมานั่งเป็นกลุ่ม ทำไมคนถึงมาจับกลุ่มคุยกันนะคะ เพราะอีหยัง เพราะว่าเฮาจะได้แลกเปลี่ยนความคิดกันและกัน ถ้ากลุ่มนั้นมีแต่ติฉินนินทา เฮาก็ได้แต่ติฉินนินทา ถ้ากลุ่มนั้นแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ฉันทำแบบนี้ เธอทำแบบนี้ นั่นทำแบบนั้น เฮาก็เอาประสบการณ์ทุกอย่างรวมไว้ในจานหม่องอยู่ตรงกลาง เฮาก็สิได้เอาประสบการณ์หม่องหั้นมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเฮาเองนะคะ ตำแหน่งเจ้าของเฮาจงเลือกเอง แล้วก็มีความสุขกับตำแหน่งเจ้าของนะพี่น้อง บ่ต้องให้ผู้ใดมาตั้งให้ บ่ต้องให้ผู้ใดมารอตั้งตำแหน่งให้เจ้า ส่วนเงินเดือนเจ้าก็ตั้งของเจ้าเอง เจ้าอยากได้เท่าใด เจ้าอยากได้แบบใดแบบใดนะคะพี่น้อง มันง่าย ถ้าสมมุติว่าเจ้าเฮ็ดเป็น นางมาเว้านางเฮ็ดเป็นแล้วนะคะ นางถึงได้เอามาเว้า บ่แม่นว่า ทำไม่ได้แต่เอามาพูด พูดได้ คิดได้แต่ทำไม่ได้ บ่ อันนั้นนางเคยเป็น นางเคยเป็น นางอยากบอกว่า อันทุกอย่างประสบการณ์อิหยังก็ซ่างที่ว่านางเคยผ่านมา ถ้ามันดีกับเจ้าของนางเอามาแบ่งปัน อันใดบ่ดีก็สิเอามา แบบว่ามาบอกว่าแบบนี้บ่ดี บ่ดี อย่าลอกเลียนแบบเด้อ อย่าเฮ็ดแบบเด้อ อิหยังประมาณนี้นะคะ เนาะ ก็ ความสุขนะคะ ความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่นี่เฮ็ดแบบใดก็คือ จับจ้องและมองใส่ใจตัวเองนะคะ ใส่ใจเจ้าของ มองเจ้าของ ว่าทุกมื้อเนี่ย เฮาดีพอหรือยังนะคะ เฮาดีพอหรือยัง เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาต้องการหรือยัง เฮาอยากได้อิหยังนะคะ เฮาเกิดมาเนาะ ก็คือว่าเฮาจงพอใจกับสิ่งที่เรามี แต่บ่แม่นว่าบ่ได้บอกว่าบ่ให้หาเพิ่มนะคะ จงพอใจกับสิ่งที่เรามี ก็คือสิ่งที่เราได้มา สิ่งที่เราหามา เราได้แล้ว เรามีความสุข อันไหนขาดเราก็หาเพิ่ม อันไหนไม่พอเราก็หาเพิ่ม ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เรายังหายใจอยู่ เรายังไม่ตาย เราต้องกินต้องใช้นะคะ เนาะ ก็ถึงบอกว่าเราตัวเองเนี่ยเป็นที่พึ่งของตัวเองนะคะ ถ้าเฮาเพิ่งเจ้าของได้ เฮาแข็งแกร่งพอแล้ว เฮาก็สามารถเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ คนที่เขาอ่อนแอ คนที่เขายังตรัสรู้ไม่ได้ บุ้ยตรัสรู้บ่แม่น คนที่เขายังไม่รู้ว่าจุดนี้แบบนี้จะเริ่มยังไงกับชีวิตเริ่มแบบไหนนะคะ เฮาก็สามารถแบ่งปันได้ เฮาก็สามารถเป็นที่พึ่งให้เขาได้นะคะ ถ้าเฮาแข็งแกร่งพอ ถ้าเราเห็นแก่ตัวมากพอแล้ว การแบ่งปันจะเกิดขึ้น เพราะว่าเฮาฮู้ว่าการเห็นแก่ตัว เฮาฮักเจ้าของก่อน ก่อนสิฮักคนอื่นเป็น เรากินเราอิ่มก่อน แล้วเราถึงจะดูแลคนอื่นได้ ถ้าเฮาบอกว่าทำเพื่อคนอื่น แล้วเฮาบ่กิน เฮาบ่ทำเพื่อเจ้าของ เฮาสิเมื่อยนะพี่น้อง เฮาสิเมื่อย แล้วเฮาสิเกิดอาการท้อ ทำไมทำแต่เพื่อคนอื่นเขาไม่เห็นค่า จั่งซั้นจั่งซี้ แล้วบัดนี้ก็มาโทษเจ้าของ บ่นะคะ อันดับแรกต้องตัวเอง ถ้าเราเห็นแก่ตัวเองก่อน แล้วเราจะ เดี๋ยวนะคะ ข้อความเข้ามา ถ้าเราเห็นตัวเองก่อน เห็นแก่ตัวตัวเองก่อนนะคะ ถ้าเห็นแก่ตัวแล้ว เฮาฮู้จักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮาฮักเจ้าของเป็น เฮาก็ฮักคนอื่นเป็น เฮาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เฮาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คืออยู่ที่เรา ถ้าเราได้แล้ว เรามีแล้ว เราได้ประสบการณ์ตรงนั้นแล้ว เฮาก็อยากแบ่งปัน เราก็แบ่งปันเป็น เพราะเรามีประสบการณ์แล้วนะคะ ถ้าบ่มีประสบการณ์หม่องนั้น ถ้าบ่ได้ผ่านมาหม่องนั้น พูดลอยๆ พูดเว้าแบบว่าบ่มีน้ำหนัก มันก็บ่ได้อารมณ์ มันก็บ่เกิดความรู้สึกนะคะ เนาะ ก็มีหลายต่อหลายคนก็แบบว่าก็ท้อก็ทุกข์ก็โศกก็เศร้าอยู่ในต่างแดน นางก็เลยบอกว่า อย่าทุกข์อย่าโศกอย่าเศร้าค่ะ อ้าว ต้นหอมไปคนละต้น <laughs> นะคะ อย่าทุกข์อย่าโศกอย่าเศร้า เพราะว่าความทุกข์ความโศกความเศร้าบ่ได้ซ่อยให้เจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้นในต่างแดนนะคะ เฮามาอยู่ต่างแดน เฮาอยู่ไกลบ้าน ไกลเฮือน ไกลพ่อไกลแม่ จงมีความสุขกับสิ่งที่เฮามี มีความสุขกับชีวิตที่เฮาเป็นนะคะ แล้วก็เบิ่ง เวลาเบิ่งคลิป เบิ่งโพสต์ เบิ่งของไผก็ซ่าง เบิ่งคลิป ถ้าอันผู้ใดเขามี เขาร่ำ เขารวย เขาโพสต์สิ่งดีๆ เอาคลิปนั้นมาผลักดันเจ้าของ บ่แม่นว่าให้ไปเลียนแบบเขา บ่แม่นว่าให้ไปซื้อรถแบบเขา บ่แม่นไปหาเฮ็ดบ้านแบบเขา คือผลักดันตัวเองก็คือ เขาเฮ็ดได้ เฮาก็เป็นคนคือกัน เป็นหยังเฮาสิเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าให้เจ้าถามเจ้าของก่อนว่าสิ่งที่เจ้ากำลังสิเฮ็ดอยู่นั่น มันจำเป็นอีหลีบ่ มันสำคัญอีหลีบ่ หรือทำไปเพราะสังคมบีบบังคับ สังคมบีบบังคับก็คือแข่งขันกันเรื่องวัตถุนะคะ แข่งขันกันเรื่องวัตถุ อีนั่นมีบ้านหลังใหญ่ อีนี่มีรถ 10 คัน อีนั่นอีนี่ โอ้ยนะคะ นี่คือเรื่องวัตถุ มันแข่งขันกันได้ แต่บุญวาสนาแข่งขันกันไม่ได้ การทำบุญมันแข่งขันกันบ่ได้ ผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้หลายนะคะพี่น้อง เฮ็ดสะสมความดีไว้ บ่ว่ากับเจ้าของ บ่ว่ากับคนรอบข้าง บ่ว่ากับคนที่พบเห็น เฮาสามารถทำบุญได้ทุกหม่อง บ่แม่นแต่อยู่วัด การให้เงินคนขอทานก็ถือว่าทำบุญแต่ว่ามันถามว่าดีบ่ให้เงินคนที่เขา อิหยังก็ครบ32นางขอทานครบ32นะคะนางขอทานหน้าตาดีอิหยังก็ดีเบิดเฮาต้องคิดพิจารณาก่อนสิให้นะเงินนี่มันมีค่าบ่แม่นว่า ฉันทำบุญแล้วฉันให้คนขอทานโอ้ยคนขอทานซะมารอแท้ล่ะคนขอทานซะมารอแท้ อวัยวะครบ32เหตุการณ์เหตุงานก็ได้ถ้าเฮาให้เขาเขาหยังเขาก็สิมานั่งอยู่แต่หม่องเก่าเขาบอกว่า นั่งขอทานสบายนั่งอยู่ซื่อๆก็ได้เงิน ความคิดคนเฮามันแตกต่างแต่ว่าคนที่ผู้เฒ่าเอ่ยหรือว่าเด็กน้อยเอ่ยหรือว่าคนที่แบบว่าเขา พิกลพิการอิหยังเฮาพอแบบว่าให้ได้เฮาก็ให้แต่ว่าเฮาต้องคิดพิจารณาญาณก่อนนะพี่น้องนี่แหละคือ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่แบบว่าหลายต่อหลายคนเนาะก็ คิดบ่ถึง ก็นางก็คิดถึงอันใดนางคิดถึงอันใดนางมีประสบการณ์ก็เอามาแบ่งปันกันต่อๆไปจังซี่นะคะคือแบบว่าเนาะอันไหนมันแบ่งปันได้เฮาก็แบ่งปันการทำบุญการแบ่งปันนี่มันบ่แม่นว่าต้องทำนะคะมันอยู่ที่ใจและความศรัทธาของเฮานะคะเนาะก็นี่ล่ะค่ะนางก็บ่มีหยังหลายเว้าไปคิดไปแล้วก็ คิดเรื่องได้เรื่อง คนนี่แหละค่ะเขาว่าเว้าให้เจ้าของไร้ค่าบ่มีค่าจังซั่นจังซี่เนาะก็เลยนางก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังนะคะนี่ล่ะค่ะสิ่งที่นางอยากบอกก็บ่มีหยังหลายนางขอกินข้าวก่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดการงานแล้วพึ่งกลับเข้ามานะคะไปตัดหญ้านะคะยับเข้ามาใกล้ๆเบิ่ง ข่อยก็สิ <laughs> นะคะสวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวกันสวัสดีค่ะแล้วกัน นอกข่อยก็สิไปแล้วนะคะ พี่ตาสวัสดีค่ะพี่ วิยดาสวัสดีค่ะ แล้วก็สิเว้าอันใดหัวข้ออันใดอีกเนาะที่เพิ่น แล้วก็เรื่องดูถูกเจ้าของนะคะเรื่องดูถูกเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้จังซั่นจังซี่นะคะนางอยากบอกว่าเจ้าเฮ็ดได้เจ้าเฮ็ดได้โพดแต่ว่าเจ้ามีข้ออ้างมีข้อแม้เจ้าติดหลายสิ่งหลายอย่างติดสังคมย่านสังคมเว้าให้ย่านคนเว้าให้จังซั่นจังซี่เจ้าก็เลยแบบบ่กล้าออกจากกรอบนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะอ่ะสวัสดีค่ะแซ่บบ่ตำทั่วมันว่าแซ่บค่ะแซ่บหลายว่าซั่นพี่ป้อมสวัสดีค่ะพี่ป้อมบอกว่าสวัสดีค่ะน้องแคทพี่นิ่นหวัดดีค่ะ คุณพี่แอนนี่สวัสดีค่ะพี่นัทหวัดดีค่ะพี่นัทบอกสวัสดีจ้าว่าซั่นคุณโรจนาสวัสดีค่ะพี่นัทบอกว่าแมนคักมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่นะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่เฮาจงมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่นะคะชีวิตที่เฮาใส่ไปแล้วนะคะมันเอาคืนบ่ได้เวลาก็เอาคืนบ่ได้บ่มีหยังเอาคืนได้นะพี่น้องคือแบบว่าคำเว้าก็เอาคืนบ่ได้ ก่อนจะพูดให้คิดก่อนว่าทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่าเฮาฟังแล้วเฮารู้สึกจังใดเฮาถ้าว่าคำเว้านี่มันบ่ดีเฮาก็บ่เว้าออกไปเนาะแล้วก็เวลาใส่แล้วมันเบิดไปนะพี่น้องเบิดไปเป็นมื้อๆนะพี่น้อง แล้วก็เรื่อง อดีตเรื่องชีวิตการใช้ชีวิตเนี่ยมันเบิดไปเป็นมื้อๆนะจงมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่อย่าไปเสียดายกับชีวิตที่มันผ่านมาแล้วนะคะอุ้ยเสียดายมื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดเสียดายมื้อนี้บ่ได้เฮ็ด ตอนเนี้ยคิดแล้วทำเลย เจ้าสิบ่มีความเสียดาย และก็อย่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่คุณทำลงไป แค่กลับมาฟังอีกรอบนึง แล้วก็กลับมาคิดพิจารณาก่อนสิเฮ็ดลงไปก่อนสิเว้าลงไปก็คิดพิจารณาก่อนว่าเอ้ย มันได้เบียดเบียนคนอื่นบ่มันจังสันจังสีบ่ก็คือคำว่าเบียดเบียนคนอื่นนี่บ่แม่นว่า อีหานั่นอีหานี่บ่แม่นนะคะ <coughs> เบียดเบียนคนอื่นนี่คือหมายถึงว่า คำเว้าของเฮานี่มันเสียดสีไผบ่ถ้าเฮาเว้าเป็นกลางถ้ามันออกมาจากความรู้สึกของเฮาความต้องการของเฮามันบ่ได้เจตนาว่าร้ายของไผในสมองเฮามันว่างเปล่าไม่ได้มีชื่อใครไม่ได้มีการกระทำของใครอยู่ในหัวของเรา แต่ว่าเฮาเว้าออกมาจากประสบการณ์ของเฮาความคิดต่างของเรานะคะเนาะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่นางอยากบอกเนาะแล้วก็คุณพี่โรสนาบอกว่าสวัสดีค่ะแล้วก็คุณเอพัดนะคะแล้วก็คุณพี่นันทิคาสวัสดีค่ะพี่นัทแชร์คลิปออกไปขอบคุณค่ะพี่สุมารีสวัสดีค่ะ พี่สุรินาถสวัสดีค่ะพี่อองสวัสดีค่ะพี่เทวีรับชมสวัสดีค่ะ แล้วก็พี่อองบอกว่าสวัสดีจ้าน้องแคทพี่เทวีบอกว่าสวัสดีจ้าเพิ่งมาหนูเห็นพี่ส่งข้อความมาโดยอยู่ในเขาไปอ่านอยู่เนาะค่ะเนาะในกลุ่มอ๋อคุณอันเพื่อนเซียวหวัดดีจ้าเซียวจมยังเพื่อนว่าสันโอ้ยจมให้นกให้หนูฟังไปสารเพื่อนเอ้ย <laughs> จมให้นกให้หนู <laughs> แล้วผู้ใดล่ะฟังอยู่ค่ะนี่อันนี้คือมิตรภาพนะคะโอ้ยเล็บกับครบดำเขียวเลยนะคะสงสัยนะไก่สีเนาแล้วเนาะค่ะเนาะพี่ป้อมสวัสดีค่ะพี่ป้อมบอกว่าขอบคุณสิ่งดีๆประสบการณ์ดีๆที่นำมาแบ่งปันนะคะ น้องเพิ่นว่าพัฒนาตัวเองรักตัวเองให้เป็นก่อนใช่เลยใช่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องสัมผัสก่อนเฮาต้องเป็นก่อนเฮาต้องมีก่อนแล้วเฮาก็สิสอนคนใดเนาะพี่น้องคือแบบว่าเฮาก็บ่แม่นสอนเฮาก็สิมาแบ่งปันคนใดคนก็สิว่ามันแม่นความจริงนะอย่างกรณีที่ว่านางเฮ็ดธุรกิจของนางอยู่ตอนนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะเจ้าของกาแฟกับพีทวีเนาะนะคะส่วนนางก็นำมาขายนำมาจำหน่ายเพื่ออะไรคะเพื่อตัวแคทเองเพราะว่าแคทดื่มแล้วแคทได้สุขภาพของแคทนะคะคนก็เห็นว่านางเปลี่ยนไป ต่อมาธุรกิจเจริญโอ้ยจะมาหอมตำบักฮุงเถอะละบ่จังสิเว้าจบบ่เนาะไอ้ตำบักทั่ว ธุรกิจเริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะเราไม่หยุดแค่นี้ไม่หยุดแค่นี้ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วขายไปแล้วก็ให้รอให้มันหมดบอนะคะเรามีแผนการเรามีความตั้งหนาเรามีความมุ่งมั่นนะ จากน้อยๆเป็นเพิ่มขึ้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 นทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่มขนาดชีวิตเฮาก็ยังมีเพิ่มอายุบ่มีลดหน่อยถอยลงนะคะอายุยังมากขึ้นทำอะไรมันก็ต้องมีเพิ่มขึ้นแม่นบ่คะ แต่อยากบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดอยู่มันต้องมีความสุขแล้วก็คล้องจองกับกิจวัตรประจำวันของเราด้วยเนาะพี่น้องต่อ คุณพี่กุลบัดดีค่ะเพื่อนบอกว่าอายไลเนอร์รุ่นใดนี่ <laughs> อายไลเนอร์รุ่นนี้นะคะหาซื้อไม่ได้ต้องที่มาดามนะคะเท่านั้นละเนาะแล้วก็พี่ทีวีบอกว่าถ้ามันสำคัญกับเราเราจะทำถ้ามันยังไม่สำคัญเราจะหาแต่ข้ออ้างถูกต้องค่ะถ้าว่ามันสำคัญกับเราเราจะไม่มีข้ออ้างเราจะคิดและพัฒนาว่าสิ่งเนี้ยมันจำเป็นและสำคัญกับชีวิตฉันมากฉันจะทำและมันก็จะทำได้คิดนะคะความคิดเนี่ยสมองของเราเนี่ยเป็นโรงงานผลิตอันใหญ่ที่สุด คิดแบบไหนเราก็ได้แบบนั้นถ้าเราอยากทำอะไรให้มันสำเร็จมันจะค่อยๆคลืบคลานเข้ามาแล้วเราก็จงรับมันอย่าหาข้ออ้างกับสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้เราจักรวาลคือใครคือความคิดของเรานะคะจักรวาลเนี่ยจักรวาลดึงดูดความคิดของเราดึงดูดสิ่งที่เราต้องการถ้าสมมติว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอิหยังสำเร็จเฮาก็ต้องมุ่งมั่นพุ่งเป้าไปมองหันเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยบ่เข้ากับโทรศัพท์มาบ่เข้ากับอันนั้นมากับอันนั้นอันนี้มาสังคมรอบข้างปัญหาและเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาทุกวินาทีเราอย่าหลุดออกจากเป้าหมายที่เรามีเด็ดขาดถ้าว่าเฮาหลุดออกจากมือน่ะถ้าว่าเฮาหลุดออกจากเป้าหมายปัญหาแล้วก็เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างสิเข้ามาสวบท่านที่จะเข้ามาแทนที่เป้าหมายของเราทันทีอย่าหลุดออกจากเป้าหมายเด็ดขาด ให้เหตุการณ์นั้นวางไว้กองไว้อยู่ข้างๆเหตุการณ์ที่มันกำลัง จะเข้ามาเหตุการณ์ใหม่ๆกำลังจะให้มันกองไว้ก่อนพอเป้าหมายของเราเสร็จเราค่อยมาหาเหตุการณ์ใหม่ๆตรงนี้นะคะนั่นคือหาประสบการณ์ใหม่ๆเนาะพี่น้องนั่นแหละค่ะต่อไปคือเป็นขั้นเป็นตอนบัดนี้พี่กัน โอ้ยเดี๋ยวก่อนข่อยขอตั้งซะมาเขามาไก่คนกะย่านตาข่อยเดี๋ยวข่อยยับออกเอามองนี้แล้วเนาะโอ้โหข่อยปวดแขนข่อยตัดหญ้ามาอ่ะพี่น้องคุณกนกพรสวัสดีค่ะคุณนาดบัดดีค่ะแล้วก็พี่มิมี่หวัดดีค่ะ เลยคุณพี่สุพิชาหวัดดีค่ะพี่มิมี่บอกว่าสวัสดีค่ะว่าสันพี่แล้วก็พี่สุพิชาบอกว่าแชร์แล้วเชิญแล้วค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็พี่โนดบอกว่ามาบ่ท่านบ่ท่านจังไดกำลังคุยอยู่เนี่ยโอ้ยบ่แม่นเพิ่นไปเบิ่งอัน <laughs> เพิ่นไปเบิ่งคลิปใดเนาะมาบ่ทันเพิ่นว่าสดๆอยู่ค่ะยังบ่ไปไสอยู่นะคะ พี่เอมมี่หวัดดีค่ะแล้วก็พี่โนดบอกว่าเรื่องหยังมื้อนี้บ่ได้ตั้งหัวข้อนะคะคือว่าบ่ทันได้ตั้งพอเว้าแล้วอ่านแล้วมาฟังรอบสองอาจจะค่อยสิไปตั้งหัวข้อให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องคือบ่ได้คิดหัวข้อคิดเพราะว่ามานั่งหน้าคอมแล้วก็เห็นสภาพอ๋ออันนี้เหรอโต๊ะมาดามอันนี้เหรอโต๊ะทำงานมาดามมีทั้งตำบักหุ่งลวกเส้นต้นหอกต้นหอมนะคะนี่เหรอประมาณนี้ก็เลยอยากอัดพอดีอัดไปแล้วความคิดความเว้ามันก็เลยออกมาพี่น้องมันไหลออกมาจากจิตใต้สำนึกเฮาเพราะว่าเฮาเป็นคนดีอยู่แล้วนั่น <laughs> ย่องเจ้าของนะคะอันนี้คือเราต้องให้เกียรติมันอะต้องย้องมันหน่อยนะคะต้องย้องมันหน่อยนะคะอ่ะเนาะความคิดดีพูดดีมันฝึกจิตให้เป็นคนดีมันเปลี่ยนกันได้มันเฮ็ดกันได้ได้พี่น้องนะคะบ่แม่นว่ามึงเป็นคนเหี้ยมึงก็ต้องเหี้ยตลอดมึงเป็นคนดีมึงก็ต้องดีตลอดบ่นะคะมันเปลี่ยนกันได้นะคะมันเปลี่ยนกันได้เนาะอ่ะต่อนะคะ แล้วก็คุณพี่ทานตะวันบอกว่าสวัสดีพี่แคทว่าสันสวัสดีค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดสวัสดีค่ะพนพี่ปูสวัสดีค่ะนอกจากบ่มีหยังหลายมีหยังสิถามมีหยังสิบอกบ่คะ นางอยากบอกว่าสิ่งที่เฮานางบอกว่าให้ดูถ้าเวลาการดูคลิปเนาะเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนี่ยคลิปของคนนั่นน่ะเขาแบบว่าเขาโพสแต่สิ่งแบบว่าเป็นแรงผลักดันคลิปบ่ต้องคลิปคนนั้นดอกคลิปนางนี่แหละก็ยกกรณีของแบบว่าคลิปเจ้าของเนาะคือว่านางสิให้กำลังใจคน เอาโพสต์รูปของเจ้าของที่เจ้าของสำเร็จแล้วอย่างกรณีเมื่อวานนี่เป็นครัวการรอคอยการทำครัวมันใช้เครื่องปีนะคะเฮ็ดแล้วเฮ้ยมันสำเร็จแล้วภูมิใจภาคภูมิใจแล้วก็เลยเอามาให้เบิ่งการเอามาให้ดูเนี่ยบ่แม่นแค่ว่าฉันรวยฉันมีบ่นะคะอันนั้นบ่ได้จำเป็นบ่ได้สำคัญกับนางเลยคำว่าฉันรวยฉันจนฉันมีเนี่ยบ่ได้สำคัญแต่สิ่งสำคัญคือฉันทำครัวขึ้นมา ฉันทำครัวขึ้นมาเพื่ออีหยังแล้วมันเป็นอย่างไรมาจังไดก่อนและหลังนะคะนี่คือนางอยากให้ทุกคนบอกว่าคุณ บ่ว่าคุณกำลังสิเฮ็ดหยังอยู่คิดอีหยังอยู่คุณเฮ็ดได้ทั้งนั้นขอแค่คุณบ่หลุดออกจาก เป้าหมายของคุณนะเบิ่งคลิปสมมุติเบิ่งคลิปของนางถ้าคนที่เบิ่งเป็นคุณจะเอาคลิปของนางนี่ไปผลักดันเจ้าของบ่แม่นว่าให้มาเลียนแบบนางแต่ผลักดันตัวเองก็คือเจ้าถนัดด้านใดเจ้าเก่งด้านใดเจ้ามีความสามารถแบบใดเอามันออกมาเต็มที่ทำกับสิ่งที่คุณรักทำกับสิ่งที่คุณชอบนะคะถ้าคุณเฮ็ดอีหลีคุณก็สิได้อีหลีคุณสิเห็นความจริงคุณสิเห็นอีหลีว่ามันมาอยู่ตรงหน้าคุณ ถ้าคุณเห็นมันในเนี้ยคุณจะได้กำมันในมืออันนี้คือของนัก ผู้สำเร็จท่านหนึ่งที่ผู้ยิ่งใหญ่ที่เพิ่นสำเร็จเนาะนางก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเทื่อหน้าที่จำชื่อมาเนาะ แม่นความจริงอย่างที่เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าถ้าคุณเห็นมันในเนี้ยหลับตาแล้วเห็นมัน แล้วคุณสิได้จับมันในมือคุณสิได้สัมผัสมันแม่นความจริงนะคะอย่างนางเนี่ยนางตื่นเช้ามาเนี่ยนางสิหลับตาขายกาแฟได้เท่านี้เท่านี้คนฮักสุขภาพมากขึ้น จับนางสัมผัสกับลังกาแฟนะคะ มื้อนี้12ลังเพราะว่าความสัมผัสความศรัทธาของเฮามันมีในโตของเฮานะคะเราอยากให้เบิ่งคนบ่แม่นว่าให้ไปเฮียนแบบเขาเราจะไม่เลียนแบบใครเพราะมันเลียนแบบกันไม่ได้แต่เราจงเป็นตัวของเราเอาสิ่งที่เราถนัดเอาสิ่งที่เราเก่งเอาสิ่งที่เราชอบออกมาใช้นะคะบ่ว่าอีหยังคุณสำเร็จคุณเฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแม่นว่าให้เบิ่งแล้วเลียนแบบเขาอุ้ยนั่นมีหลุยกูต้องเอาหลุยอุ้ยนี่มีปิกอัพกูต้องเอาปิกอัพอีนั่นมีเกิบส้นสูงกูก็เอาส้นสูงบ่แม่นนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะเลียนแบบไอดอลนะคะไอดอลก็คือคนที่แบบเฮาชื่นชอบเฮามักเขาเฮ็ดให้เฮาเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาดีขึ้นนี่ล่ะคือไอดอลที่ดีนะคะเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนางก็สิไปแล้วตามบักหุ่งหน้าตามบักทั่วหน้ามันก็สิเหม็นบูดเนาะจะค่อยมาในหัวข้อใหม่นะคะนางสิไปตั้งหัวข้อเด้อนางอัดแล้วนางก็สิกลับไปฟังอีกรอบนึงแล้วก็ถ้าอันใดมันสะกิดใจนางก็สิจดไปแล้วก็สิไปอัดอีกจังซี่นะคะก็คือว่าบ่มีผู้ใดเว้าถูกต้องเสมอไปเพราะว่าเฮาบ่ได้มานั่งบ่เฮาบ่ได้มานั่ง ยังก็เก็บ บังคับความคิดของตัวเองเฮ้ยอย่าพูดให้มัน ขัดใจใครนะบ่นะคะเฮาบ่ได้ไปนั่งคิดหม่องหั้นถ้าเฮาคิดว่าเฮาสิไปเว้าขัดใจผู้ใดจะไปเขียนขัดใจคนนั้นจะไปพูดขัดใจคนนี้เฮาบ่เป็นตาอยู่เราจะไม่เป็นตัวของตัวเองเราจะไม่เป็นความสุขเราจะไม่มีความสุขนะคะจงเป็นตัวของตัวเองเว้าออกไปในสิ่งที่เจ้าของคิด เว้าสิ่งที่เจ้าของเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ความคิดต่างของตัวเองนะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่นางอยากบอกนะคะบ่ผิดที่เจ้าคิดต่างเพราะคนเราเกิดมาต่างกันนะคะต่างกันเนาะ ต่อสวัสดีค่ะพี่ปูแล้วก็วันนี้ได้อะไรกินคะตำแตงตำถั่วค่ะเดี๋ยวเอื่อยเบิ่งย้อนหลังเด้อเพิ่นว่าพี่ปูค่ะนั่งกะสิไปแล้วบ่มีหยังหลายพี่น้องเอาเท่านี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะขอให้เบิ่งคลิปนะคะเบิ่งคลิปเบิ่งโพสต์เบิ่งอีหยังที่เป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันนะคะอย่าเอาแรงกดดัน มาเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตนะคะจงเอาสังคมที่ กดดันเนี่ยเอาสังคมที่แตกต่างเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันให้เจ้าของก้าวมาทางหน้าอย่างมีความสุขนะคะเนาะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขนะคะอย่าไปเสียดายวันเก่าๆที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายค่ะน้อยขอโตขอลาก่อนนะคะแล้วก็ถ้าคลิปนี้ดีถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ถ้าคลิปนี้ มันดีต่อเจ้าดีต่อใจนะคะก็แชร์กันออกไปเนาะเจ้ารู้สึกแบบใดคนอื่นก็รู้สึกแบบนั้นคือกันขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ